ครับ ช่วงนี้ครับกำลัง ครับ รวบรวมยอดครับ ผ้าป่าครับ ครับ ครับ เอฟซีสิต่อยอดเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวแอดมินสิเป็นธุระให้เด้อครับ บัดนี้เด้อครับผม ต่อยอดครับ ต้นผ้าป่าปู่ตาเฮา หรือว่าแม่ครูหอมหวนเฮาครับ ที่จะนำมาสร้างพระมหาเจดีย์ภูรีครับ ของวัดป่าบ้านมืดครับ ตำบลสำพร้าวครับ อำเภอเมืองครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ ครับ คุณพ่อครับ ติดตามเห็นไหมครับ ครับผม ผู้ใดต่อยอดด้วยครับเด้อ ครับ แอดมินสิเป็น มาจากไสครับเนี่ย โอ้ เอฟซีจากตลาดโพธิ์ศรี สาธุ สาธุครับเด้อ ครับ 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 โอ้ คุณแม่ดวง ของแม่ดวง ของแม่ดวงครับ จากตลาดโพธิ์ศรี จากตลาดโพธิ์ศรี สาธุ สาธุครับ โอ้ย เมื่อไหร่เนี่ย โอ้ย โอ้ จากอุดร โอ้ ขอบใจครับคุณแม่ภรรยานะครับ คุณแม่ของมาดูคุณมาคุณงานคุณแม่ก็ ครับ สาธุ สาธุ เด้อ ต่อยอดครับ แม่ครูมาครับ มาใส่เนี่ย โอ้ นำกันครับ นำกันมาตามความครับเนาะ ครับ ทีมงานเดียวกัน ครับ ไปเนาะ ครับ ครับ เด้อ นะครับ โอ้ อันเจ๊เพิ่นนะครับ เคยล้างแขกนี่ครับ ครับผม ครับ โอ้ เดี๋ยวเราที่ไหนเนาะ ครับผม ครับผม ครับ สาธุ สาธุ เด้อ ครับ คุณนายคนเนี่ย ครับ อันนี้คุณนายนงนะครับ มาขอร้องให้คุณว่า คุณนายแม่นะ คุณนายนงนะครับ ครับ คุณแม่คุณพ่อนะครับ สาธุ คุณนายคุณพ่อครับ เอาเหรียญมานำ ครับ ได้ครับ ได้ครับ คุณแม่คุณพ่อ ของเงิน โอ้ โอ้ทีมงานในซอยกันแดงครับผม คุณนายว่าของเงินบริษัทบ้านมาครับผมครับสาธุสาธุครับ ครับผมคุณแม่ก็มาไงครับเราได้มาใหม่มาฝากหมอของที่ของพ่อขอบคุณหลายเลยเด้อ คุณแม่ซอยกันแดงโอ้อยู่ตรงหน้ามันเป็นหนาอยู่แล้วครับผมสาธุสาธุครับ อันนี้ของเสียตัวงอกครับจากเชียงใหม่แล้วก็ครับเรื่องระเบิดเสียของไทย ครับผม เรียนแจกครับเรื่องครับ ครับในห้อง เนี่ยวันนี้ครับแม่ก็ใส่ วัดน้ำข้าว วัดน้ำขามโอ้ครับผมสาธุสาธุเลยครับผมมาครับ ครับเนี่ยก็ใส่ครับ อุดรที่จากอุดรผู้หลายคนเนาะครับที่พ่อผมแม่ครับผมมาเลยเนาะ เนี่ยมาใส่ครับ โอ้เอฟซีบ้านนี้หมูครับอะไรทีมงานแม่ใหม่ครับครับทีมงานแม่ใหม่บ้านนี้นะครับสาธุสาธุครับ ที่รักแม่มากขอบคุณมากด้วย ที่เขาบอกตาครับที่บอก ครับ บ้านหรือเด็กที่น้ำโขงครับ
แม่นอยู่บ่ ไปเห็นโดยแม่จำบ่ได้แม่ ไปแตะอยู่บ้านอยู่นะไปแตะอยู่บ้านนอกกูนะอยู่บ้านอยู่กูนะบ้านดอนกูนะ จำบ่ได้นะ
ที่
แต่แฟนของไอ้ แม่ ก็ยังจำบ่ได้มันคือส่งใหม่ก็เขา แม่นแฟนเราบ่คนเขาแฟน แฟนเองบ่
เดินไป
แฟน
ครับ
เองนะ
ครับผมเดี๋ยว ที่สมบูรณ์ครับ
อ้วนอ้วนหลงเพิ่นไหม หน่อยลง
ที่นักดนตรีนะครับท่าน บ้านข้าวครับ
ติดตามอยู่ตลอดครับ
อันนี้
ติดตามแมว
ตั้งไฟนะครับ
ผมตลอด
มาเลยครับ ทีมงานครับหลายครับเด้อครับแย่ครับ ตกมาทุกวันคนอื่นกันอื่นอะไร ถึงอะไรวะ ถึงมาจะใส่ ฝรั่งเศส ที่หลานยังเศร้าเอิ้นว่าจังได ยังเศร้าว่าจังไดว่าเขาอยู่แม่ คนรู้เรื่องเลย มาจาก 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 บอกกันทุกกี่วันบอกกันเริ่มครับ ใจทีมงานกับนางล่ำอยู่บ้านลูกเจ็ดสามครับมาคนเนี่ยจะตกมาเนี่ยเด้อมาตัวนี้ก็งามกว่าเก่า โอ้ครับจากทีมงานมาตัวนี้งามกว่าเก่าครับ ตัวมันมาเนี่ยเด้อ คุณบอกครับไปครับไปไป เดียว สำเภาหมู่ไหน หมู่สองนะครับเด้อสำเภาหมู่สองครับ บ้านนี้ครับอันนี้คุณยายมาลีอยู่ข้างหอตัวนี้ คุณนำมาไก่เนี่ย ตามมาต้องรออยู่ตั้งแต่ที่ออกมาทำนะครับเนาะ สาธุสาธุเด้อครับ
มาตอนหลังตอนหลัง
สาธุสาธุโอ้ใช่ถูกครับ ครับ ครับ
ไกลก็เดินทางไปไกลก็ได้ไป นะครับ
ครับครับครับ
ได้อยู่ ครับแต่บ่ซื้อหลาย บ่ซื้อหลายเทื่อ ครับ ครับ กับบ่ได้ทำบุญนำเพิ่นครับ
เนาะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเด้อบัดนี้ สาธุสาธุสุขมันมานะครับเด้อ
อ่าครับอยู่บ่ได้ครับ
ครับสาธุสาธุสาธุสุขมันมาเด้อก่อนเด้อจะเรื่องตัว
ครับ
ปูกระซิบแม่พูดได้ล่ะ
ครับครับ
769 79นั่นแหละครับ
ครับ
ผู้ครับที่จะที่เป็นคน ครับ นะ ครับ ตัวอย่างน้อยที่ทางเลยแล้วก็ รอรุ่นยอดผ้าป่าวัดปูที่ต้องนำกันนะครับเนาะครับครูก็นำพาลูกศิษย์ลูกหา ครับร่วมยอดอยู่ครับว่ายอดมื้อนี้สิได้เท่าใดครับผม สาธุสาธุไปนำกันครับ FC ที่เดินทางมาบ่ได้นะครับเนาะ ครับ เอาก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อครับเด้อ ครับ ครับ อยู่ทางบ้านครับ นี่ก็ขอบุญบารมีพ่อขาวพ่อปู่ตา หอนครับ ครับ วันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 ครับ ที่ก็มาหลายเนาะ ไอ้โม่ ถึงสิเป็นหน้าไฮ่หน้านา แต่คุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็มาคือเก่าครับ แล้วก็ผู้บ่ทำไฮ่ทำนาก็มาครับ หลายจังหวัดครับที่มามื้อนี้ครับ บ่ว่าจะเป็นอำเภอบ้านผือครับ จังหวัดขอนแก่น หรือว่าจังหวัดอุดรครับ หลายหมู่บ้านครับ เดินทางมา หนองคายมา ครับ
บ่คักเลย 69 9 ที่ผม
เดี๋ยวบอก บอกครับ เดี๋ยวไปแจก 123 125 ครับเนาะ 125 ครับ ได้มื้อนี้ก็มื้อวันที่ 15 กรกฎาคม 123,125 บาท
สาธุ
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายุวัฑฒะโก ธะนะวัฑฒะโก สิริวัฑฒะโก ยะสะวัฑฒะโก ภะละวัฑฒะโก วัณณะวัฑฒะโก สุขะวัฑฒะโก โหตุ สัพพะทา ทุกขะโรคะ ภะยา เวรา โสกา จะ จุปัททะวา อะเนกา อันตะรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ภะวะตุ พุทธานัง ลาภัง โสตถิ พะลัง สุขัง พะลัง อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ ชีวะ ภะวะตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุ ตังนะสัพพตังอาภิยาตาสุขี อาวังวิชโนชยันโตโพธิยามุเลสักยังวัจโนเอวังตวังวิชโยโหตุจยาสุจยมังคะเลอัปปราชิตปาลังเกสีเสปตาปิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังสัพพะปราปิโตปโมทาติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุหิติตังสุขโนสุโมโตจะสุทิทังธรรมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานาลพันตเต ปาทักขิเน รับไปเฮ็ดไปกับที่ลูกไปดอก